ส่วนทางด้านอธิบดีกรมสารนิเทศและโฆษกกระทรวงการต่างประเทศค่ะก็แถลงประณามกัมพูชานะคะได้เผยแพร่ข้อมูลเท็จต่อเนื่องนะคะไร้หลักฐานหวังทำลายภาพลักษณ์ไทยกัมพูชาเริ่มจากสำรวจปักหมุดชั่วคราวเขตแดนที่ สี่สิบสองถึงสี่สิบเจ็ด บ้านหนองจานแล้วก็บ้านหนองยาแก้วค่ะ นายนิกรเดชพลางกูลอธิบดีกรมสารนิเทศและโฆษกกระทรวงการต่างประเทศแถลงสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาโดยได้เดินหน้าพาคณะผู้สังเกตการอาเซียนหรือว่า เอ โอ ที ค่ะลงพื้นที่ชายแดนอย่างต่อเนื่องเพื่อรับฟังข้อเท็จจริงจากเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานและประชาชนในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบนอกจากนี้ค่ะทางกระทรวงการต่างประเทศค่ะก็ได้ประณามกัมพูชาที่ยังใช้สงครามข่าวสารเผยแพร่ข้อมูลข่าวปลอมอย่างต่อเนื่องซึ่งเป็นการกระทำที่ไร้หลักฐานมุ่งหวังทำลายภาพลักษณ์ไทยย้ำว่าไทยค่ะปฏิบัติตามกฎหมายและหลักสิทธิมนุษยชน ส่วนการเจรจาค้าขายระหว่างไทยและสหรัฐอเมริกาอยู่ระหว่างรอการตอบรับอย่างเป็นทางการ ส่วนทางด้านนายศรีหศักดิ์พวงเกตแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศค่ะก็เป็นหัวหน้าคณะผู้แทนไทยเข้าร่วมประชุม อี ยู Indo-Pacific Ministerial Forum ครั้งที่สี่ค่ะซึ่งจัดโดยสหภาพยุโรปณกรุงบรัสเซลส์อาณาจักรเบลเยียมระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และไทยก็เตรียมเป็นเจ้าภาพจัดประชุมระหว่างประเทศว่าด้วยหุ้นส่วนระดับโลกเพื่อต่อต้านอาชญากรรมหลอกลวงทางอินเทอร์เน็ตระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขณะที่กองทัพบกค่ะก็ได้นำคณะผู้ช่วยทูตทหารต่างประเทศลงพื้นที่จังหวัดสระแก้วติดตามสถานการณ์ความมั่นคงในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาซึ่งจะทำให้ทางคณะผู้ช่วยทูต ฝ่ายทหารต่างประเทศค่ะสามารถสื่อสารขยายผลไปยังประเทศของตนเองได้อย่างถูกต้องและทันต่อสถานการณ์นอกจากนี้ชุดสำรวจปักหมุดชั่วคราวร่วมไทยกัมพูชาค่ะก็ได้เริ่มบินโดรนเพื่อวางภาพถ่ายทางอากาศและกำหนดพิกัดเดินสำรวจร่วมแล้วก็ปักหมุดเขตแดนชั่วคราวในพื้นที่ตามแนวอ้างสิทธิ์ของทั้งสองประเทศค่ะในช่วงหลักเขตแดนที่ สี่สิบสองถึงสี่สิบเจ็ด บริเวณบ้านหนองย่าแก้วและบ้านหนองจานจังหวัดสระแก้วค่ะ